กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าขอรายงานผลการปฏิบัติประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกี่ยวกับสภาพอากาศคุณภาพอากาศโดยรวมและการปฏิบัติงานดังนี้ครับสภาพอากาศช่วงนี้อากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ทั้งนี้ผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือ วันนี้มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ระหว่าง สิบถึงสามสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่า พี เอ็ม สิบ อยู่ระหว่าง สิบแปดถึงเจ็ดสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และค่า เอ คิว ไอ อยู่ระหว่าง สิบเอ็ดถึงสี่สิบแปด ซึ่งคุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับดีถึงดีมาก ขณะที่หน่วยงานต่างๆเริ่มลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองอย่างต่อเนื่อง เช่นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพะเยา ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์พร้อมติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์บริเวณถนนสายจุนถึงดอกคำใต้ตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุน รวมทั้งพบปะประชาชนเพื่อสร้างความเข้าใจในพื้นที่ตำบลออยอำเภอปงและบ้านดงบุญนาคตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ส่วนชุดรณรงค์ป้องกันไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดร่วมกันสร้างฝายธรรมชาติเพื่อกักเก็บน้ำที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำเพียงดินตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมรณรงค์ป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควันที่บ้านผาเผือกตำบลปางมะผ้าอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในพื้นที่งดการเผาในพื้นที่โล่งแจ้งทั้งเศษวัชพืชและขยะในห้วงเดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนเศรษฐกิจสังคมและการท่องเที่ยวตลอดจนเฝ้าระวังเกิดปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่